รักยังหวาน สิบสาม ปีแม้แยกกันอยู่ เปิดบ้านกบสุวนันท์บรู๊คดนุพร ฝ่าด่านแม่สามีกลายเป็นลูกสะใภ้ดีเด่น นานๆจะโพสต์รูปคู่หวานๆลงอินสตาแกรมสักครั้ง สำหรับคุณแม่ลูกสอง กบสุวนันท์ นอกจากจะมีโอกาสพิเศษแบบนี้ ที่ล่าสุดได้เห็นกบโพสต์ภาพคู่สามีสุดที่รัก บรู๊คดนุพร ลงอินสตาแกรม เนื่องจากเป็นวันครบรอบแต่งงาน สิบสาม ปีโดยกบสุวนันท์นอกจากจะโพสต์รูปคู่น่ารักน่ารักแล้ว ยังได้เขียนแคปชั่นขอบคุณและบอกรักสามีไว้ด้วย แถมเผยโมเมนต์หวานๆที่กบบอกว่าจัดเรียบร้อยให้แล้วตั้งแต่เช้า ทั้งของขวัญและจุ๊บไปหนึ่งฟอด ขอบคุณพี่บุ๊กที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง และมีแต่สิ่งดีๆให้เสมอนะคะ ขอบคุณที่รักกันตลอดมา และทำตามสัญญาตลอดเลย รักหนูกับลูกให้มากๆนะคะ นี่ไม่ใช่คำสั่งแต่อย่างใด รักพี่บุ๊กที่สุดนะคะปอลอ วันนี้ต้องทำงาน แต่ของขวัญกับจุ๊บหนึ่งฟอดจัดส่งเรียบร้อยแต่เช้าแล้วครับ วันที่ เก้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสอง ซึ่งแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์ Happy Anniversary กับความรักของกบบรู๊คที่มั่นคงมาจนถึงวันนี้ด้วยเป็นที่ทราบกันดีว่ากบสุวนันท์ได้แต่งงานกับบรู๊คดนุพรปุณกัน อดีตดารานักแสดงที่ผันตัวไปเป็นนักการเมือง หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปี และได้มีลูกด้วยกันทั้งหมด สอง คน ได้แก่น้องณดาและน้องณดล อีกทั้งยังต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว มักจะควงกันไปเที่ยวอยู่เสมอ และต้องบอกเลยว่าปัจจุบันน้องณดาและน้องณดล เริ่มโตขึ้นอีกทั้งยังใช้แววความหล่อความสวยตามรอยคุณพ่อและคุณแม่แบบไม่มีผิด ทางด้านกบสุวนันท์เคยได้ออกมาเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิท เพราะต้องคอยปลอบลูกจากฝันร้าย สะดุ้งตอนละเมอหัวเราะ แต่นั่นก็เป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้อยู่กับลูก และจะนอนกับลูกต่อไปเหมือนเดิม ไม่คิดที่จะแยกห้องนอนให้ และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามี บรู๊คดนุพร เพราะกบนั้นเลือกที่จะอยู่กับลูกนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว เพราะทั้งน้องณดาณดลก็หน้าตาดีได้พ่อได้แม่จริงๆ